ในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ห้องประชุมองค์การเภสัชกรรม นายแพทย์วิทิต อรรถเวชกุล ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ กับรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วงศ์วิวัฒน์ ทัศนียกุล คณบดีคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่ามกลางสักขีพยาน ซึ่งได้แก่รองผู้อำนวยการ เภสัชกรสุขุมวิรัติพงศ์ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา เภสัชกรหญิงอัชราเอกแสงสี และคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ทางนายกรัฐมนตรีก็ เมื่อวันที่สองมีนาคมนะครับก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ท่านก็มี แนวนโยบายให้ ทาง หลักประกันสุขภาพทั้งสามกองทุนนะครับ คือสปสชนะครับประกันสังคมนะครับแล้วก็กรมบัญชีกลางเนี่ยนะครับจะต้องช่วยกันคิดในเรื่องของว่า ยาที่เพียงพอยาที่มีคุณภาพยาที่มีราคาที่เหมาะสมนะครับที่จะเข้าสู่ระบบการจัดการของ Managed Care แบบนี้ได้อย่างไรนะครับทั้งประเทศเนี่ย กำลังมุ่งไปทาง capitation หมด เพราะนั้นโรงพยาบาลเนี่ยนะครับมีหน้าที่อย่างเดียวคือ ต้องคุม cost ให้ได้อันนี้คือพื้นฐานเลยนะว่าเขาต้อง manage เรื่อง cost ให้ได้ ก็คงจะทำให้ระบบประกันสุขภาพของประเทศเนี่ยมัน มัน sustain ได้ยั่งยืนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่า ปลายทางของเราเนี่ยนะในส่วนต้นน้ำดีกว่าไม่ใช่ปลายทางต้นน้ำของเราเนี่ยนะครับก็คงจะต้องพึ่งเรื่องของงานวิจัยมากขึ้น เราคงต้องมีเพิ่มเรื่องของความ มีร่วมมือร่วมใจกันหรือมีส่วนร่วมกับในภาคของมหาวิทยาลัยซึ่งมีอาจารย์เก่งๆหรือว่ามีห้องแลบดีๆมีเครื่องมือดีๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีอะไรที่จะ ในเชิงของวิจัยหรือจะถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างนี้นะครับเรารับทุกรูปแบบครับเพื่อมาช่วยกัน
การร่วมมือนี้จะเป็นประโยชน์ที่จะทำให้ทั้งภาคการเรียนการสอนเภสัชศาสตร์สามารถเข้าใกล้ต่อปัญหาจริง แล้วก็การในการในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยผมก็เข้าใจข้อจำกัดของของภาคอุตสาหกรรม ซึ่งตอนนี้มี need ในเรื่องของ cost containment เยอะมาก แล้วผมว่าอาวุธสำคัญอย่างเดียวที่จะ control เรื่องของ inflation rate ได้ของในราคายาก็คือต้องมี competition ใช่ไหมครับ competition นี้โดยเฉพาะกลุ่มกลุ่มยา generic หลักเนี่ยผมว่าจะเป็นอาวุธสำคัญที่จะควบคุมให้ราคายาที่ไม่ไม่สูงเกินควรนะแต่ในการเรื่องของการยาใหม่ๆเราก็ยังมีช่องทางอีกเยอะในอนาคตที่ช่วยพัฒนาได้
การลงนามความร่วมมือในครั้งนี้เป็นการสนับสนุนการศึกษาวิจัย พัฒนา ตลอดจนวิเคราะห์คุณภาพวัตถุดิบ และผลิตภัณฑ์ยาร่วมกัน ส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ทางเทคนิค และวิชาการเภสัชศาสตร์ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มศักยภาพของอุตสาหกรรมการผลิตยาในประเทศให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น
เพราะองค์การเภสัชกรรมรู้ว่าสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยคือภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเรา วันนี้จิตสำนึกแห่งคุณภาพที่มากกว่าภาระหน้าที่ปลุกเร้าให้เราไม่หยุดนิ่งที่จะคิดค้นวิจัยสร้างสรรค์นวัตกรรมและคุณภาพยาให้ทันทุกสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลก เพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยองค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ